ชมต้นไม้ในเขตร้อนชื้นนะคะ หมายความว่าต้องการความชื้นสูง การไหลเวียนของน้ำและอากาศได้ดี ก็จะมีหลากหลายนะคะ จะมีพวกบีโกเนียหรือส้มกุ้งนะคะ จะมีพรมญี่ปุ่นนะคะ ต้นไม้ในเขตร้อนชื้นคือพืชที่เจริญเติบโตได้ดี ในสภาพที่มีอากาศความร้อนและความชื้นสูง นี่คือพรมญี่ปุ่นนะคะ จะมีพันไม้หลากหลายชนิด เช่น พวกมอนสเตอร่า ฟิโลเดนดรอน หรือพวกบีโกเนีย พรมญี่ปุ่น ซึ่งต้นไม้ประเภทนี้เหมาะสำหรับนำมาปลูกในสวนสไตล์ทรอปิคอลนะคะ ให้ความรู้สึกร่มรื่นและสดชื่นนะคะ ต้นไม้ในเขตร้อนชื้นมีทั้งไม้ที่เป็นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ไม้พุ่ม และไม้ใบใหญ่ ไม้ดอกและไม้เลื้อย ไม้น้ำและพืชคลุมดินนะคะ เราจะมายกตัวอย่างไม้ใหญ่ให้ร่มเงาก็จะเช่นพวกปาล์ม ไม้ตระกูลยาง หรือต้นสัตบรรณซึ่งเป็นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาช่วยสร้างบรรยากาศป่านะคะ ส่วนไม้พุ่มและไม้ใหญ่ก็จะเป็นพวกมอสและเฟิร์น มีหลากหลายชนิด เช่นเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นและสร้างสีเขียวสดใส มอนสเตอร่าและฟิโลเดนดรอนพลูด่าง จะมีขนาดใบใหญ่และสีสันสวยงาม เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ที่ต้องการความสดชื่น ส่วนไม้ดอกและไม้เลื้อย ก็จะมีพวกชบา มีสีสันสดใสนะคะ กล้วยไม้จะเป็นพวกเอื้องแคทลียา แล้วก็มีต้นเฟื่องฟ้าเพิ่มสีสันความสวยงามและอลังการให้กับสวน ส่วนไม้น้ำและพืชคลุมดินก็จะเป็นพวกบัว กกน้ำ กกแก้วนะคะ เหมาะสำหรับปลูกในโซนริมน้ำ หรือพื้นที่ที่มีความชื้นสูง และเปปเปอร์โรเมียเป็นพืชเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่ชื้นนะคะ ลักษณะของต้นไม้ในเขตร้อนชื้นนะคะ จะมีสีสันสดใสนะคะ มีดอกและใบที่หลากหลายสีสัน จะมีใบขนาดใหญ่ค่ะ เช่นเฟิร์นหรือมอนสเตอร่า ให้ความรู้สึกถึงป่าฝนนะคะ และมีความทนทาน ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นได้ดี ความชุ่มชื้นนะคะ ก็จะชอบสภาพแวดล้อมที่ได้รับน้ำและความชื้นอย่างสม่ำเสมอนะคะ นี่คือ ต้นไม้ในเขตร้อนชื้นนะคะ สีสันจะสดใสสวยงามนะคะ ดอกสีสดนี่คือพรมญี่ปุ่นค่ะเราสามารถนำมาจัดสวนสวยๆได้นะคะ มองดูแล้วเพลินตาเพลินใจนะคะ สีเขียว สวยงามค่ะ สีสันของดอกไม้ก็จะสดนะคะนี่คือความสวยงาม เราสามารถนำมาตกแต่งในสวน หรือเป็นมุมในบ้านของเราอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่ดูแล้วมีความสดใส มีความสบายตานะคะ เป็นมุมหนึ่งที่เราดูแล้ว เมื่อไหร่ก็มีความสุขนะคะ เมื่อได้เห็นดอก ได้เห็นใบที่เขียว พร้อมสีที่สดของดอกไม้นะคะ นำมาปลูกในสวน สวยๆในบ้านเลยค่ะ เพิ่มความงามและความสดใสในมุมหนึ่งของบ้านเรานะคะ สวยๆค่ะ